เลิกทำคอนเทนต์ล่าท้าผีไปยังวานัท เสียงของโอมเพื่อนร่วมวงการยูทูบดังขึ้นในร้านกาแฟซอยเล็กๆใจกลางกรุงเทพที่นัทนั่งประจำ นัทยักไหล่ดวงตาใต้กรอบแว่นมองหน้าจอแล็ปท็อปที่ไร้ไอเดียใหม่ ฮ่าฮ่า ไม่มีอะไรให้น่าสนใจแล้วว่าเรื่องผีๆสมัยนี้มันซ้ำๆกล้องตกเสียงกระซิบเปิดประตูผีไรงี้เดาได้หมด เขาวางแก้วกาแฟลงก่อนจะถอนหายใจยาว ตอนนี้ช่องของเขากำลังซบเซายอดวิวตกฮวบ และผู้สนับสนุนเริ่มถอนตัวนัทต้องการอะไรบางอย่างที่สดและแปลกกว่าเดิม เพื่อกอบกู้ตัวเองให้กลับมาอีกครั้ง โอมมองไปรอบๆก่อนจะก้มตัวกระซิบใกล้ ฮ่าฮ่า งั้นมึงเคยได้ยินเรื่องห้างเดอะฟอร์จูนเซ็นเตอร์หรือยัง ชื่อห้างเก่าที่ร้างไปเกือบ 20 ปีทำให้นัทรู้สึกสะดุด เคยเห็นในข่าวนานแล้ว ห้างเจ๊งคนล้มละลายเยอะใช่ปะ ไม่ใช่แค่นั้น โอมพูดเบาๆ มันมีข่าวลือว่าก่อนห้างจะเปิดมีแม่หมอชื่อดังมาทำพิธีเปิดดวงให้คนแถวนั้น แล้วก็มีคนไปร่วมพิธีเป็นพันแต่หลังจากนั้น ไม่นานห้างก็ปิดคนที่ไปร่วมพิธีก็เหมือนชีวิตพังหมด เรื่องเล่าต่อๆกันมาแบบนี้หรือเปล่า ใช่แต่ไม่ใช่ทุกคนที่รู้รายละเอียด โอมยื่นโทรศัพท์มาให้ดูภาพเก่าๆที่ถูกเซฟไว้จากเว็บบอร์ดแห่งหนึ่ง เป็นภาพลานเวทีกลางห้างขนาดใหญ่ ด้านหน้ามีสัญลักษณ์บางอย่างคล้ายยันต์ และโต๊ะหมู่บูชาขนาดใหญ่ กลางเวทีมีหญิงวัยกลางคนใส่ชุดไทย สีทองกำลังหลับตาเหมือนสวดบางอย่าง แม่หมอพัชรีหายตัวไปหลังจากพิธีนั้น โอมกระซิบต่อ แล้วทุกวันนี้ไม่มีใครกล้าเหยียบลานเวทีของห้างเลย นัทไม่ตอบแต่เขาเซฟภาพไว้ทันที ไม่รู้ทำไมแต่สายตาของแม่หมอในภาพมันทำให้เขารู้สึกแปลกๆ เหมือนกำลังถูกมองอยู่ถึงจะเป็นแค่ภาพนิ่งก็ตาม2 วันถัดมานัทยืนอยู่ตรงหน้าห้างเดอะฟอร์จูนเซ็นเตอร์ที่ถูกปล่อยร้างมาตั้งแต่ปี 2548 ตัวอาคาร5 ชั้นที่เต็มไปด้วยคราบตะไคร่ป้ายหลุดลอก และกระจกแตกร้าว ดูเงียบสงัดแม้จะอยู่กลางเมืองที่รายล้อมไปด้วยรถยนต์และอาคารสมัยใหม่ บริเวณทางเข้าห้างมีลานกว้างเหมือนใช้จัดงานกิจกรรมมาก่อนนัทยืนมองมันอย่างเงียบๆก่อนจะหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายภาพ สายลมเย็นวูบหนึ่งพัดมาโดยไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยทั้งที่เป็นช่วงบ่าย อย่าเดินเข้าไปถึงเวที เสียงแหบแห้งดังมาจากด้านหลัง นัทสะดุ้งเล็กน้อยหันกลับไปเจอคุณยายคนหนึ่ง นั่งอยู่ใต้ร่มใกล้ร้านขายน้ำชาโบราณ ริมถนนสายเล็ก ครับ เขาขานรับแบบงง ฮ่าฮ่า เวทีตรงกลางลานนั่นนะยายชี้ด้วยนิ้วมือเหี่ยวย่น คนที่เหยียบเข้าไปไม่มีใครกลับมาเหมือนเดิม นัทยิ้มจางๆคิดว่าเป็นเรื่องเล่าเพิ่มสีสันให้ความหลอน ทำไมเหรอครับ ยายไม่ตอบตรงๆเพียงแต่พูดว่า แม่หมอเขาเชิญอะไรบางอย่างมาแต่ลืมเชิญกลับ นัทเดินกลับออกมาเขาอัดเสียงสัมภาษณ์สั้นๆ กับชาวบ้านละแวกนั้นทุกคนล้วนเลี่ยงการพูดถึงห้าง แต่มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน ไม่มีใครกล้าเดินเข้าไปถึงเวที เรื่องนี้กลายเป็นปริศนาที่น่าขนลุกขึ้นมาในใจนัท ในคืนวันศุกร์นัทเริ่มเตรียมกล้องโดรนอุปกรณ์ตรวจจับเสียงและไฟฉายเขาโพสต์บนเพจว่า คืนนี้เราจะไปดูให้เห็นกับตาว่าที่ลานโชคลาภแห่งนั้นมีอะไรที่ใครไม่กล้าเข้าใกล้กันแน่ โพสต์นั้นมียอดแชร์เกินพันในเวลาไม่ถึงชั่วโมง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการก้าวเข้าสู่ความจริงที่คนในพื้นที่พยายามเงียบงันมานาน อาคารทั้งหลังของห้างเดอะฟอร์จูนเซ็นเตอร์ดูเงียบกริบทว่าเมื่อแสงไฟจากกล้องส่องลงไปตามพื้นทางเดินมันกลับเผยให้เห็นร่องรอยของห้างที่ยังไม่หมดสภาพดีนัก นัทเดินนำหน้าตามด้วยสองคนจากทีมงานเจกับโบ๊ทเพื่อนสายตัดต่อที่โดนลากมาด้วย ในภารกิจล่าผีครั้งนี้ โอเคกล้องติดไม่ติด GPS ติดสัญญาณยังได้อยู่ เจพูดเบา ฮ่าฮ่า โบ๊ทกวาดสายตาไปรอบๆห้างชั้นล่างที่เต็มไปด้วยซากร้านค้าผนังที่หลุดร่อน และป้ายโปรโมชั่นซีดๆที่เหมือนยังแขวนไว้ตั้งแต่ปี 2547 เฮ้ยมึงแน่ใจนะว่าแม่หมอทำพิธีตรงนี้ที่นี่แม่งเงียบฉิบ เงียบก็ดีแล้วไม่งั้นจะน่ากลัวเหรอณัฐยิ้มบาง ฮ่าฮ่า แต่ความจริงคือเขาเองก็เริ่มรู้สึกเหมือนลมหายใจของตัวเองมันดังเกินไป พวกเขาเดินมาถึงลานกว้างกลางห้างชั้นล่างสุด บริเวณที่เคยเป็นเวทีถูกปิดกั้นด้วยโซ่เก่าๆและป้าย ห้ามเข้า สนิมเขรอะพื้นเวทีกว้างราว 6x 6 เมตรสะอาดเกินกว่าที่คาดไว้ เหมือนมีใครมาทำความสะอาดทุกวันทั้งที่ห้างปิดตายมานาน กลางเวทีมีรอยวงกลมซีดๆทำด้วยผงชอล์กหรือแป้งโรยไว้พร้อมสัญลักษณ์ประหลาดคล้ายตัวอักษรโบราณ ที่ไม่มีใครในทีมรู้จัก เจ๊งจริงเปล่าวะหรือเป็นพวกอาตูพ่อมาเล่นมุกไว้ โบ๊ทหัวเราะเบาๆแต่ขยับเข้าใกล้เวทีน้อยลงเรื่อย ฮ่าฮ่า ขณะที่นัทกำลังตั้งขาตั้งกล้องเพื่อถ่ายภาพบริเวณเวทีจู่ๆเจก็เงยหน้าขึ้น พวกมึงได้ยินปะเหมือนเสียงคนพึมพำเบาๆ ทั้งหมดหยุดนิ่งทันที ภายในห้างเงียบสนิทแต่เมื่อตั้งใจฟังให้ดี มันก็มีบางอย่างจริงๆ เสียงเหมือนบอใบไม้ทอทหารสอเสือวอแหวนดอเด็ก เบาๆลอยมาจากลานเวที เสียงนั้นไม่ดังไม่เร่งเร้าแต่มันวนไปวนมาเหมือนพูดซ้ำคำเดิมเป็นร้อยครั้ง ไม่มีภาษาที่เข้าใจได้มันแปลกจนเหมือนไม่ใช่เสียงมนุษย์ กล้องถ่ายติดเสียงไหม นัดถามเจรีบเช็คเสียงจากไมค์ไวเลสแล้วพยักหน้าเบา ฮ่าฮ่า ติดแต่แม่งแปลกมันไม่ดังขึ้นไม่เบาลงเสียงเท่ากันตลอดเลย นัดเดินเข้าไปใกล้เวทีช้าๆหัวใจเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆทั้งที่ยังไม่รู้ว่ากลัวอะไร กล้องบนไหล่เขายังคงถ่ายอยู่ทุกฝีก้าวเหมือนถูกสังเกตจากบางสิ่งที่เขามองไม่เห็น ทันใดนั้น ฟึบ ไฟฉายของโบ๊ทดับไปเองแม้แบตจะเต็มก็ตาม ทุกคนหยุดชะงัก เวรละกูเพิ่งเปลี่ยนถ่านเมื่อกี้โบ๊ทสบท เสียงบทสวดหยุดลงทันที ห้างทั้งหลังกลับเข้าสู่ความเงียบอีกครั้ง แต่ก่อนที่ใครจะพูดอะไร เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากตรงกลางเวที ไม่ใช่เสียงเด็กไม่ใช่เสียงหญิงชราแต่มันเหมือนเสียงผู้หญิงที่ไม่อยู่ตรงนั้นหัวเราะใกล้ๆหู กล้องของนัทสั่นเบาๆโดยไม่มีใครแตะ นัทหันไปดูจอมอนิเตอร์เล็กข้างกล้องในจอปรากฏเงาสีคล้ำจางๆนั่งอยู่กลางวงเวทีหันหน้ามาทางกล้องโดยตรง ดวงตาคู่นั้นเปิดอยู่ ขณะในภาพถ่ายก่อนหน้านี้เธอกำลังหลับตา แม่งใช่หน้าแม่หมอคนในรูปเลยนะนัทเจพูดเสียงแผ่ว นัทรีบกดหยุดบันทึกแล้วพาทุกคนออกจากเวทีอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า ทันทีที่เท้าแตะพื้นด้านนอกวงกลมเสียงบทสวดดังขึ้นอีกครั้งทว่า ในเวอร์ชั่นกลับหัวกลับหางอ ฟังไม่เป็นคำแต่บีบหัวใจอย่างประหลาด พวกเขาออกจากห้างด้วยความเงียบไม่มีใครพูดอะไรจนถึงรถ ก่อนสตาร์ทรถนัดหันกลับไปมองทางเข้าห้างอีกครั้ง ไฟในห้างที่ดับไปแล้วเหมือนจะมีแสงจางๆอยู่ที่ลานเวทีเหมือนใครบางคน ยังทำพิธีอยู่ที่นั่นไม่หยุด และเขาไม่แน่ใจเลยว่ากล้องของเขาถ่ายติดคนหรือบางอย่างที่แม่หมอทิ้งไว้ หลังจากถ่ายเสร็จในคืนวันนั้นนัดไม่กล้ากลับหอเขาขับรถไปส่งเจและโบ๊ทก่อนโดยไม่มีใครพูดอะไรระหว่างทาง เหมือนแต่ละคนมีอะไรบางอย่างติดค้างอยู่ในใจ และกลัวว่าถ้าพูดออกมามัน อาจจะได้ยิน เมื่อถึงหอของนัดเขาใช้เวลานั่งอยู่ในรถพักใหญ่ ห้างร้างกลางเมืองนั่นยังวงเวียนอยู่ในหัวแม้จะพยายามคิดว่าอาจแค่คิดมาก แต่ภาพในกล้องเงานั้นมันนั่งมองกล้องตรงๆแบบรู้ตัวราวกับมันรอให้มีคนมาเจอ คืนนั้นนัดนอนเปิดไฟทั้งห้อง เขานั่งลบไฟล์วิดีโอในคอมตัวเก่าทีละช็อตทีละคลิปจนถึงคลิปสุดท้าย เป็นคลิปที่เจลองบันทึกภาพจากไกลๆให้เห็นบรรยากาศโดยรวมของห้าง ภาพนั้นปกติทุกอย่างจนกระทั่ง 5 วินาทีสุดท้ายก่อนคลิปจบ เสียงบทสวดที่ได้ยินในห้างดังขึ้นอีกครั้ง แต่อยู่ในคลิป ทั้งที่ในจังหวะนั้นกล้องไม่เปิดไมค์เลยด้วยซ้ำ เสียงเหมือนมาจากข้างหลังลำโพงของเขามากกว่าจะมาจากวิดีโอ นัดลุกขึ้นปิดคอมแทบจะทันทีแต่ก่อนจะกดปุ่ม power เขาก็เหลือบไปเห็นเงาดำรูปร่างผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ ข้างหลังตัวเอง บนเงาสะท้อนหน้าจอ เงานั้นยิ้มให้เขาด้วยรอยยิ้มที่ไม่สมประกอบเหมือนค้างไว้แบบไม่กระพริบตา วันรุ่งขึ้นนัดโทรหาเจทันที มึงเมื่อคืนมีอะไรแปลกๆไหม เสียงเจจากปลายสายเงียบไปครู่ก่อนตอบเบา ฮ่าฮ่ากูฝันว่ามีคนมานั่งอยู่ปลายเตียงก้มหน้าอยู่แล้ว พูดแต่คำเดิมซ้ำๆว่า เรายังไม่จบ นัดนิ่งไปแล้วถามโบ๊ทอีกคน ปลายสายโบ๊ทเงียบอยู่นานก่อนจะตอบว่า เมื่อคืนกูกลับห้องไฟดับเฉพาะชั้นกูทั้งแถบ ตอนเปิดแฟลชในมือถือ กูเห็นรอยเท้าเปียกน้ำเดินจากประตูหน้าห้องเข้ามาถึงข้างเตียง แต่พื้นห้องกูแห้งสนิทไม่มีทางมีน้ำได้เลย ช่วงเย็นวันนั้นพวกเขาสามคนกลับมาเจอกันอีกครั้งที่คาเฟ่ใกล้มหาลัย บนโต๊ะมีกล้องดีเซลที่ถ่ายจากวันนั้นนัดตั้งใจจะลบไฟล์ทั้งหมดออกจาก SD การ์ดเขาเสียบกล้องเข้าคอมแล้วเลื่อนดูภาพช็อตสุดท้ายอีกครั้งเพื่อความแน่ใจ ภาพทุกอย่างปกติจนกระทั่งภาพที่9จากท้าย ตรงจุดลานเวทีที่เคยเป็นวงกลมไม่มีแป้ง ไม่มีรอยเขียนอีกแล้ว แต่มีกล่องสีดำสนิทวางอยู่แทนเหมือน ของบางอย่างที่มีคนเอามาเปลี่ยน กล่องนั้นไม่มีอยู่ในความทรงจำของทั้งสามคนขณะอยู่ที่ห้าง ที่แปลกกว่าคือภาพหลังจากนั้น ภาพสุดท้าย มันเป็นภาพด้านหลังของนัดเองกำลังยืนอยู่ตรงลานเวที มุมกล้องนั้นไม่ใช่จากกล้องทีมงานและในช็อตนั้น เขายังไม่เคยกดถ่ายภาพแบบนั้นเลย ใครถ่ายโบ๊ทถามเสียงแผ่ว ไม่มีใครตอบได้ ขณะที่ทั้งสามกำลังคุยกันหน้าจอคอมเกิดกระพริบเบา ฮ่าฮ่าไฟหน้าร้านหรี่ลงเหมือนมีบางอย่างรบกวนระบบไฟฟ้า และตรงมุมห้องของคาเฟ่โต๊ะที่ว่างเปล่าทั้งคืน บาริสเตอร์เดินผ่านแล้วหยุดนิ่งหันไปมองโต๊ะนั้น ก่อนหันกลับมาทางพวกเขาอย่างช้าๆแล้วถามว่า เพื่อนผู้หญิงอีกคนของคุณจะสั่งอะไรเพิ่มไหมคะ นัดหันกลับไปมองโต๊ะนั้นทันที ที่เก้าอี้ฝั่งตรงข้าม เบาะนั่งมีรอยบุ๋มลงเล็กน้อยราวกับมีใคร นั่งอยู่ ไม่มีใครกล้าหันไปมองตรง ฮ่าฮ่าแต่ในจังหวะที่บาริสเตอร์เดินผ่านพวกเขาได้ยินเสียงพึมพำเบาๆจากโต๊ะนั้น พวกเธอกลับมาแล้ว ก็ดี หลังจากเหตุการณ์ที่คาเฟ่นัดเจและโบ๊ทต่างพยายามหลีกเลี่ยงเรื่องทั้งหมด พวกเขาไม่เจอกันอีกหลายวันแต่ความรู้สึก ไม่ปกติ ยังคงตามหลอกหลอนทุกคน ในคืนนั้นเจเริ่มนอนไม่หลับเหมือนเคยเขาได้ยินเสียงกระซิบในห้องทุกคืน เสียงที่ฟังไม่ออกว่าเป็นภาษาอะไรคล้ายเสียงบทสวดด่วนซ้ำ ทุกครั้งที่เขาเอาหูแนบผนังเสียงจะชัดขึ้น เหมือนบางอย่างกำลังรอให้เขาฟังจนเข้าใจ เจเริ่มฝันซ้ำๆถึงลานหน้าห้าง ฝันว่าเขากำลังยืนอยู่ในพิธีที่จัดขึ้นนานมาแล้ว ตรงหน้ามีผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ในชุดไทยโบราณถือขันน้ำมนต์และมีคนจำนวนมากนั่งรายล้อม แม่หมอคนนั้นไม่ใช่ใครที่เขาเคยรู้จักแต่เขารู้สึกได้ว่าเธอกำลังมองเขาอยู่ตลอดเวลา ขณะเดียวกันนัดก็เริ่มเจอของแปลกในห้องตัวเอง มีขี้เถ้าสีดำตกอยู่ที่หน้าประตูทุกเช้า มันเหมือนเถ้าธูปแต่นัดไม่ได้จุดธูปเลยแม้แต่ครั้งเดียว เถ้านั้นกระจายออกเป็นวงคล้ายตราประทับอะไรบางอย่าง พอวันหนึ่งเขาลองกวาดออกไปทิ้งที่ถังขยะหน้าหอตอนกลับขึ้นมา เขาพบว่าขี้เถ้ากลับมาอยู่ที่เดิมเหมือนเดิม ไม่ขาดไม่เกินแม้แต่นิดเดียว นัดเริ่มเชื่อว่าของบางอย่างอาจติดกลับมาจากห้าง เขาโทรหาโบ๊ททันทีเพื่อปรึกษา แต่ปลายสายมีเพียงเสียงแทรกเหมือนคลื่นสัญญาณถูกรบกวน และท้ายที่สุดเสียงก็เงียบหายไปเหลือเพียงเสียง หายใจเบาๆจากปลายสายที่ไม่ใช่เสียงของโบ๊ทเลย เจเริ่มค้นหาข้อมูลของห้างร้างแห่งนั้นในอินเทอร์เน็ต เขาเจอข่าวเก่าเมื่อเกือบ10 ปีก่อน เป็นข่าวเล็กๆเกี่ยวกับพิธีเปิดดวงโชคลาภแบบโบราณที่เคยจัดหน้าห้างในวันเปิด มีภาพแม่หมอหญิงคนหนึ่งในชุดไทยถือขันน้ำมนต์และล้อมรอบด้วยผู้ศรัทธา ข่าวระบุว่าแม่หมอชื่อแม่จันทรา เป็นหมอทำพิธีทางเหนือที่มักใช้การเซ่นไหว้เทวดาท้าวเวสสุวรรณผสมสายครูโบราณ และมีคนลือว่าเธอผูกโชคลาภไว้กับสถานที่จนใครที่หลุดเข้าไปในพิธีแล้วจะหลุดออกมาไม่ได้ง่าย ฮ่าฮ่า และที่สำคัญแม่หมอหายตัวไปหลังจากวันทำพิธีวันนั้นไม่ปรากฏตัวอีกเลย คืนนั้นทั้งสามคนตัดสินใจกลับไปยังห้างอีกครั้ง คราวนี้พวกเขาเตรียมอุปกรณ์น้อยที่สุดแค่ไฟฉายมือถือและใจที่ยังลังเล ลานหน้าห้างในตอนกลางคืนยังเหมือนเดิม เว้นแต่ตรงกลางวงกลม กล่องดำที่พวกเขาเห็นในภาพถ่ายนั้นวางอยู่ตรงนั้นจริง ฮ่าฮ่า กล่องไม่มีฝาไม่มีลวดลาย มีเพียงแผ่นผ้าแดงปิดทับอยู่ด้านบน นัดค่อยๆเดินเข้าไปใกล้พยายามห้ามใจไม่ให้แตะมัน แต่ในจังหวะที่เขาหันกลับมา เจกับโบ๊ทไม่อยู่ตรงที่เดิมแล้ว บริเวณรอบลานกลับว่างเปล่า ไม่มีเสียง ไม่มีลม ไม่มีแม้แต่แสงจากดวงไฟในมือของเพื่อน และที่แย่กว่านั้น กล่องดำเริ่ม ขยับเอง ได้ทีละน้อย เหมือนของข้างในมันกำลังดิ้นช้าๆ และมีเสียงสวดเบาๆดังขึ้นในอากาศ เสียงนั้นคือเสียงเดิมที่เคยได้ยินจากคลิปวิดีโอ และค่อยๆชัดขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเขารู้ว่าเสียงนั้นมาจากในอกของเขาเอง นัดจำไม่ได้ว่าหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น เขาตื่นมาอีกทีในเช้าวันต่อมานอนอยู่กลางลานหน้าห้างบนพื้นปูนเย็นเฉียบ ไม่มีกล่องดำ ไม่มีเพื่อนไม่มีแม้แต่ร่องรอยว่าเขาเคยเจออะไรเมื่อคืน เจกับโบ๊ทยังเงียบหาย โทรศัพท์ไม่รับไลน์ไม่อ่าน กลุ่มแชทของทั้งสามคนยังอยู่แต่ไม่มีข้อความใหม่แม้แต่บรรทัดเดียว เขาพยายามกลับไปใช้ชีวิตปกติแต่มันไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว นัทรู้สึกเหมือนมีใครบางคนเดินตามหลังตลอดเวลา เขารู้สึกว่าเวลาเงยหน้ามองกระจกเขาเห็นตัวเองชัดเจนเกินไป ชัดจนเหมือนมีกระจกอีกบานอยู่หลังเขา3 วันถัดมานัทได้รับพัสดุไม่มีชื่อผู้ส่ง กล่องนั้นเป็นกล่องดำขนาดพอดีกับที่เห็นในห้าง เขาไม่ได้สั่งอะไรไม่มีใครรู้ที่อยู่หอเขานอกจากเพื่อนสองคน เขานั่งมองกล่องนั้นอยู่นานก่อนตัดสินใจเปิด ภายในมีกระดาษแผ่นหนึ่งเขียนด้วยลายมือแปลกตาเหมือนคนเขียนพยายามสะกดคำให้ผิด ใจความมีเพียง ดวงเปิดเมื่อของอยู่ครบ ขาดหนึ่งรอ ขาดสองตาม ครบเมื่อใด เธอจะเห็นว่าโชคคือของที่แลกมา ข้างใต้กระดาษมีรูปถ่ายขนาด 3x5 นิ้ว เป็นภาพถ่ายพิธีที่แม่หมอจันทราเคยจัดหน้าห้าง ตรงกลางภาพคือแม่หมอในชุดไทย ยืนอยู่หน้ากล่องดำในพิธี แต่ในมุมภาพนัดเห็นหน้าใครบางคนที่ไม่ควรอยู่ในนั้น ตัวเขาเองยืนอยู่ด้านหลังแม่หมอหันมามองกล้องตรง ฮ่าฮ่าทั้งที่ภาพนี้ถ่ายเมื่อ10 ปีก่อนและเขาเพิ่งไปห้างครั้งแรกเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เขาเริ่มสงสัยว่าสิ่งที่เจอกลับมาอาจไม่ใช่ สิ่งที่แม่หมอทิ้งไว้ แต่อาจเป็นตัวเขาเองที่ถูกแม่หมอเลือกไว้ตั้งแต่ก่อนจะไปถึงห้าง นัดเริ่มค้นหาข้อมูลเพิ่มเกี่ยวกับแม่หมอจันทรา ในเว็บฟอรัมเก่าๆ มีคนเล่าว่าเธอไม่ใช่แค่หมอดูหรือทำพิธีแต่เป็นคนที่เรียกโชค ได้ โชคในแบบที่คนอื่นไม่อยากได้ โชคที่ต้องมีคนสังเวย ทุกพิธีที่เธอทำจะมีของสามอย่างวางกลางเวที กล่องดำ ขันน้ำมนต์ คนที่ไม่รู้ว่าตัวเองเข้าร่วมพิธี พอพิธีจบ คนที่อยู่ในพิธีจะหายตัวไปทีละคน และโชคจะตกอยู่กับสถานที่นั้นแทนจนกว่าจะพัง นัทเริ่มฝันถึงกล่องทุกคืน แต่ในฝันเขาไม่ได้เห็นแม่หมอ เขาเห็นเจและโบทยืนอยู่สองฝั่งของกล่องเหมือนกำลังรอให้ครบสามคน ทุกคืนเสียงในฝันจะพูดคำเดิม โชคกำลังจะเปิด เหลือเธอคนเดียวเท่านั้น สุดท้ายนัทตัดสินใจกลับไปที่ห้างอีกครั้งคนเดียว กลางคืนลานว่าง เงียบ แต่ในใจเขารู้ดี ตอนนี้กล่องไม่ได้อยู่ที่ลานแล้ว กล่องอยู่กับเขา เขาเอากล่องดำออกมาวางไว้ตรงกลางลาน จากนั้นหยิบกระดาษเดิมออกมา ด้านหลังกระดาษมีลายมืออีกแถวหนึ่งเขียนเอาไว้เบาๆ ว่า เมื่อครบสาม กล่องจะเปิด เขานั่งลงตรงพื้นคอยอยู่นานไม่มีใครมา แต่จู่ๆอากาศรอบตัวก็หนักขึ้นแบบไม่มีเหตุผล ไม่ใช่ลมไม่ใช่เสียง เป็นแค่น้ำหนักบางอย่างที่ถ่วงหัวใจเขาให้แน่นลง จากนั้นเสียงฝีเท้าสองคู่ก็ดังขึ้นจากข้างหลัง นัทไม่หันกลับไปดู เสียงฝีเท้าหยุดลงตรงสองข้างของกล่อง กล่องเปิดออกเองช้า ฮ่าฮ่าภายในไม่มีของไม่มีวัตถุไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใด ฮ่าฮ่ามีแค่เงาของคนสามคน เงาที่แผ่ขึ้นจากข้างในกล่องลอยซ้อนทับบนพื้นลานคอนกรีต จากนั้นทุกอย่างก็ดับวูบไป นัทหายตัวไปหลังคืนนั้น กล้องวงจรปิดรอบห้างจับภาพไม่ได้มีแค่เงาคนสามคนที่ค่อยๆเดินวนเป็นวงกลมรอบลาน เหมือนซ้อมพิธีอะไรบางอย่าง เช้าวันต่อมากล่องดำปรากฏอยู่ตรงกลางลาน มีกระดาษแผ่นใหม่ติดไว้ เขียนด้วยลายมือสั่นๆ พิธีพร้อมแล้ว เหลือแค่คนสุดท้าย ขอให้โชคดี